สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่วิเคราะห์เช้า ห้านาทีกับ Crypto Teller นะครับ ก็เป็นช่วงในการวิเคราะห์กราฟ Bitcoin Ethereum Bnb นะครับ มาดูว่าวันนี้แนวโน้มเนี่ยเป็นยังไงกันบ้าง ก็คลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปวิเคราะห์ไปตามหน้ากราฟเท่านั้นนะครับ ไม่ได้เป็นการชี้ชวนในการลงทุนแต่อย่างใดนะครับ ก็เว็บไซต์ที่ผมใช้ก็เป็นเว็บไซต์ TradingView และ Indicator ที่ผมใช้วิเคราะห์กราฟหลักๆเลยก็มีตัวของ Bollinger Band เอ็ม เอ ซี ดี แล้วก็ Stochastic อาร์ เอส ไอ ถ้าเพื่อนๆคนไหนยังไม่ได้ศึกษาเนี่ยก็สามารถไปศึกษาได้ใน Playlist ที่ผมจะแปะไว้ใน Description ได้เลย แล้วก็อยู่ใน อี พี ที่สาม อี พี ที่สี่ นั่นเอง ก็เรามาเริ่มกันเลยนะสำหรับการวิเคราะห์กราฟ อย่างแรกเนี่ยเราก็มาดูของตัว Bitcoin เองก่อน Bitcoin เองเนี่ยเมื่อวานเนี่ยก็ขึ้นไปแถวแถวแนวต้านเดิมนะครับ แนวต้านเดิมที่ประมาณ สี่หมื่นสองพัน ก็ขึ้นไปปุ๊บ ปรากฏว่าตัวของ บี ที ซี เนี่ยออกเมื่อวานเนี่ยเป็นแท่ง doji นะ แท่ง doji แบบเนี้ยบ่งบอกว่า time frame เล็กๆ เป็นอาการ sideway ก็ต้องรอเลือกทางนะก็ผมมองว่าถ้าให้ดีเนี่ย Bitcoin เนี่ยอาจจะเป็นทรง sideway อยู่ในกรอบนี้นะครับ แล้วพอมาพอไอเส้นกลาง Bollinger Band เนี่ยขึ้นมารับขึ้นมารับกับแท่งเทียนเนี่ยก็ต้องรอดูต่อไปว่าเขาจะตัดสินใจเลือกทางไหนต่อไปนะ ก็ค่อนข้างที่จะบอกว่าเริ่มที่จะสวยได้ระดับหนึ่งแล้วแต่ แมค ดี เนี่ยเขายังไม่ตัดเส้น Zero Line ขึ้นมาก็อาจจะต้องรอ แมค ดี ตรงนี้ตัดเส้น Zero Line ขึ้นมาก่อนใน Time Frame Day นะ ถ้า Time Frame Day เนี่ยเราเห็นแล้วว่าเฮ้ยเมื่อวานออกเป็นแท่งโดจิภาพรวมแบบนี้ก็ยังมองอะไรไม่ได้มากนะ เห็นได้แค่ว่าเขาไปชนที่แนวต้านปุ๊บแล้วไม่ผ่านครับดังนั้นเราก็มาดูที่ Time Frame เล็กมาดูใน detail ว่ามันเป็นยังไงบ้างอ่าพอเห็นใน detail จะเห็นว่าตรงเนี้ยเป็นทรง sideway แล้วเส้นกลาง Bollinger Band เนี่ยใน Time Frame สี่ชั่วโมงเนี่ยเริ่มที่จะขยับเข้ามาแถวๆตัวของเอ่อราคาแล้ว ดังนั้นเนี่ยก็อาจจะเห็นในวันนี้ว่า Bitcoin เนี่ยจะยังไงต่อหลังจากที่เส้นกลาง Bollinger Band เนี่ยมารับอาจจะเลือกทางหลังจาก sideway ชุดนี้จบนะครับ อาจจะเลือกทางขึ้นเพื่อไป test เส้นสีเหลืองข้างบนหรือเส้นสีขาวตรงนี้ก็ได้นะครับ ถ้าไป test เส้นสีขาวเนี่ยก็จะประมาณ สี่หมื่นสามพัน นะครับ ประมาณ สี่หมื่นสามพัน หรือถ้ามา test ที่เส้นกลาง Bollinger Band ปุ๊บไม่สามารถยืนราคาอยู่เหนือเส้นกลาง Bollinger Band ได้ ผมมองว่าอาจจะย่อลงมาตรงนี้นะครับ ประมาณ สามหมื่นเจ็ดพัน เลยนะสำหรับตัวสี่ time frame สี่ชั่วโมงของตัว Bitcoin ซึ่งเราก็วัดการย่อได้อย่างง่ายๆเนาะ ก็ใช้ Fibo วัดในภาพเล็กๆ ก็จะเห็นว่าตัวของ สี่ ชั่วโมงเนี่ย ถ้าเกิดเขาย่อลงมาเพื่อที่จะ ไปต่อเนี่ยผมมองว่าอาจจะย่อมาประมาณแค่ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เพราะเวลากราฟลงมาที่ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขามักจะ ไปต่อนะครับเขามักจะไปต่อถ้ายืนอยู่เหนือราคาได้ก็จะประจวบเหมาะกับที่เส้นสีขาวตรงนี้พอดีด้วย สำหรับตัว Bitcoin ก็ถ้าเกิดลงมองที่ประมาณ สามหมื่นเจ็ดพัน ว่าเฮ้ยตรงนี้นะครับ ว่าเขาจะไปต่อยังไง หรือถ้าเลือกทางที่จะขึ้นเนี่ยก็ต้องรอดูว่าเขาจะสามารถเบรกกรอบ สี่หมื่นสองพัน ได้ไหมสำหรับตัว Bitcoin หลังจาก sideway ชุดนี้จบก็ต้องรอดูกราฟเฉลยนะถ้าเป็นทรง sideway แบบนี้ก็ยังไม่แนะนำเท่าไหร่นะก็ต้องรอดูเขาเฉลยเทรนก่อนว่าเอ้ย sideway จบแล้วจะแปลไงต่อบ้างนะครับสำหรับตัว Bitcoin หนึ่งชั่วโมงก็ยังมองไป sideway เช่นเดียวกันสรุปตัว Bitcoin เนี่ยก็รอ sideway นะครับว่าเลือกทางไหนถ้าลงเนี่ยมีแนวที่น่าสนใจอยู่ประมาณเส้นสีขาวที่เขายก low มานะซึ่งเป็นแนวรับถ้าเกิดลงมาปุ๊บมีการกลับตัวขึ้นมาเนี่ยก็น่าสนใจนะสำหรับตัว Bitcoin นะตัวต่อมานะครับเป็นตัวของ Ethereum Ethereum ใน Time Frame Day เนี่ยก็เช่นเดียวกันนะขึ้นมาถึงปุ๊บก็มาชนกับแนวต้านแล้วก็มีการย่อลงมานะครับ พอมาดูในตัวของ Bollinger Band กับ Stoch อาร์ เอส ไอ เนี่ยยังผมบอกว่ายังเป็นขาลงอยู่เพราะว่าตัวแท่งเทียนเนี่ยตรง Bollinger Band เนี่ยอยู่ใต้เส้นกลาง Bollinger Band และ เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยอยู่ใต้เส้นเส้นกลางของเขาก็บ่งบอกว่าภาพใหญ่ของ Ethereum ยังเป็นขาลงอยู่ พอเรามาดูในสี่ชั่วโมงเนี่ยก็จะเห็นเหมือนตัว Bitcoin แล้ว Ethereum เนี่ย แท่งเทียนของเขาเนี่ยลงมารับแถวๆเส้นกลาง Bollinger Band แล้วดังนั้นวันนี้อาจจะเห็นเขาเลือกทางว่าเขาย่อลงมาถึงเส้นกลาง Bollinger Band แล้วจะ ขึ้นไปทดสอบ สองพันหกร้อย ตรงนี้ไหมนะหรือเลือกทางที่จะลงมา ลงมาข้างล่างซึ่งถ้าลงมาเนี่ยอาจจะเห็นแนวแรกเนี่ยประมาณนี้ นะประมาณ สองพันสามร้อย ถ้าหลุดโลเดิมตรงนี้นะอาจจะเห็นลงมาได้แรงถึง สองพัน เลยนะครับสำหรับตัว Ethereum ก็ต้องรอดูว่าจะเป็นยังไงต่อไป ก็ดูแนวต้านแล้วดูตัว Fibo บ้างอ่ะจะเห็นว่าถ้าเกิดไม่ผ่านเส้นกลางเนี่ยอาจจะมาย่อถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ประมาณ สองพันสามร้อย ที่บอกไปใกล้เคียงกันเนาะ อืมผมมองว่ามีแนวรับถ้าเกิดไม่ผ่านนะครับมีแนวรับที่ สองพันสามร้อย กับ สองพัน ถ้าหลุดเนี่ยอาจจะไปเจอที่ หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เลย ก็ จริงๆผมมองว่ามันยังบอกไม่ได้ว่าเขาจะลงเนาะ เพราะว่าสี่ชั่วโมงเนี่ย มัน แมค ดี ตัดอยู่ข้างบนแล้วด้วยแล้วก็แท่งเทียนอยู่เหนือเส้นกลางของ Bollinger Band ก็ต้องรอเขา confirm ตรงนี้ว่าจะยังไงนะว่าเฮ้ยเส้นกลาง Bollinger Band เนี่ยพอแตะปุ๊บจะ test ขึ้นหรือ test เพื่อที่จะลงข้างล่างนั่นเองนะสำหรับตัว Ethereum ถ้าใครไม่มีของก็ใจเย็นนะครับ <laughs> รอเขา confirm แล้วก็หาจังหวะเข้าดีๆก็ได้ครับ เพราะว่ายังไงก็ตามเนี่ย time frame day เขายังไม่ได้กลับตัวเป็นขาขึ้นเนาะ ก็มีมีหา ก็หาจังหวะเข้าซื้อกันได้นะครับ อ่ะตัว บี เอ็น บี ตัว บี เอ็น บี เนี่ย พอเรามาดู time frame day เนี่ย เหมือนที่จะยก high ยก low แล้ว แต่ยังมองเป็นขาขึ้นไม่ได้นะ เพราะว่าตัวของ เอ็ม เอ ซี ดี เอ เขายังไม่ตัดเส้น zero line ขึ้นมาเนี่ย ก็อันเนี้ยมันบ่งบอกว่าน่าจะเป็นทรงค่อยๆขึ้นไปอย่างเงี้ย ถือว่าสวยเลยนะสำหรับ time frame day แต่ว่าพอเราดู day เนี่ยมันก็มองอะไรไม่ค่อยออกนะครับ เพราะว่ามันยังไม่เห็นเทรนที่ชัดเจนเนาะ เห็นได้แค่ว่า เอ้ย เขามา test ที่ สามเจ็ดเจ็ด เนี่ย ที่ในอดีตเนี่ย ขึ้นมา test ปุ๊บ แล้วก็ ไม่ไหวเนี่ย ขึ้นมา test ไม่ไหวลงต่อ พอเบรกขึ้นมาได้เนี่ย ย่อเด้ง ยืนราคาไม่ได้ก็ลงต่อนะครับ ปัจจุบันเนี่ยขึ้นมา test อีกรอบหนึ่งแล้วว่าจะเบรก สามเจ็ดเจ็ด ตรงนี้ไปได้ไหม ดังนั้นเราก็มาดูใน time frame เล็กเพื่อหาว่าเฮ้ยจะเป็นยังไงต่อไปนะ ก็ บี เอ็น บี เองเนี่ยจะสังเกตเห็นว่าเขา ย่อลงมาหลังจากที่ test แนวต้าน สามเจ็ดเจ็ด ตรงนี้ก็ประจวบเหมาะกับ เป็นเส้นที่เขายก high มาพอดี ครับเส้นสีเขียวตรงนี้นะ ก็ต้องรอดูเหมือนกับ Ethereum เลยนะว่าวันนี้ บี เอ็น บี เนี่ยเขา จะเป็นยังไงต่อไปหลังจากที่ชนกับ เส้นกลาง Bollinger Band ตรงนี้นะครับ ต้องรอดูนะ ซึ่งผมมองว่านอกจากว่า ดูว่าตรงนี้เนี่ย test ที่เส้นกลาง Bollinger Band จะเป็นยังไงต่อสามารถดูได้ใน time frame หนึ่งชั่วโมงเลยว่า ใน time frame หนึ่งชั่วโมงของ Bitcoin ของตัว บี เอ็น บี เนี่ยมันโดนเส้นสีแดงตรงนี้กดอยู่นะ ก็อาจจะค่อยๆลง ถ้าเกิดเบรกไม่ได้เนี่ยอาจจะค่อยๆลงขึ้นมา test ลง test ลง test ลงไปเรื่อยๆ ก็อาจจะไปแถวแถวเส้น ผมมองว่าลงมาเส้นนี้ก่อน ผมมองว่าอาจจะลงมาแถวแถวสามร้อยห้าสิบ ถ้าเกิดมาหลุดเนี่ยก็อาจจะไปแถวแถวเส้นสีเขียวข้างล่างได้เลย ก็ เดี๋ยวลองวัดการย่อดูสำหรับตัว บี เอ็น บี อ่ะก็ประมาณ สามร้อยห้าสิบ โดยประมาณ เนาะสำหรับ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ถ้าย่อลงมาแถวสาม เอ่อ สามร้อยห้าสิบ บริเวณนี้ผมก็ว่ายังไม่แย่นะ ยังไม่แย่อาจจะลงมาปุ๊บพักตัวสักแป๊บหนึ่งแล้วค่อยเด้งไปต่อก็ได้ ก็ต้องรอดูสำหรับวันนี้รอเขาย่อสุด ก่อน แล้ว มันจะมีการเนี่ยเห็นไหมลงมาปุ๊บนะครับ แล้วเริ่มมีการเด้งขึ้นไปแล้ว ก็ต้องรอดูว่า มีการเบรกย่อเด้งขึ้นไปสำหรับแนวกดตรงนี้ไหมนะถ้าเกิดมันเบรกย่อเด้งขึ้นไปเนี่ยก็อาจจะหาจังหวะเข้าสักหนึ่งครั้งก็ได้สำหรับตัว บี เอ็น บี ถ้าเบรกไม่ได้ก็ลงต่อเรื่อยๆในระดับแรกที่ สามห้าศูนย์ แต่ถ้าไม่ไหวเนี่ยก็อาจจะรอแถวๆแนวที่เป็นของเส้นสีเขียวข้างล่างที่เป็นเอ่อ channel ยก high ยก low ใหญ่ของ บี เอ็น บี ได้เลยนะครับ อ่าก็มองว่าวันนี้ก็อาจจะต้องรอ Bitcoin เฉลยนะว่าเขาจะลากตัวอื่นขึ้นหรือลากตัวอื่นลง ก็ยัง sideway ยังไม่เลือกทาง ก็ถ้าเกิดลากลงในตัวอื่นก็น่าจะลงตามๆกันมาได้เลยนะครับ แต่ถ้าขึ้นเนี่ยก็บางตัวก็จะขึ้นตาม อาจจะไม่ได้ขึ้นแรงเหมือนแต่ก่อน ด้วยเพราะว่าตัวของ Bitcoin Dominance เองเนี่ยก็ เงินเนี่ยเริ่มไหลเข้าตัว Bitcoin มากขึ้นนะ ก็สำหรับวันนี้นะครับก็จะประมาณนี้ถ้าเกิด เพื่อนๆเนี่ยชอบคลิปประมาณแบบนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปในวันถัดไปด้วย ก็ถ้าเกิดใครเนี่ยอยากดูแนวโน้มตัวไหน นอกจากตัว Bitcoin Ethereum บี เอ็น บี ผมก็มีวิเคราะห์ กราฟไว้ที่หน้าเพจผมทุกวันเลยนะครับ ก็ที่เพจ Crypto Teller บอกกล่าวเล่าคริปโตก็สามารถไปติดตามไลฟ์ที่ตอนสองทุ่มได้นะครับ แล้วก็มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันว่าเอ้ยเหรียญอื่นๆที่เพื่อนๆกำลังสนใจอยู่เนี่ยมีแนวโน้มเป็นยังไงบ้างน่าสนใจไหมไปกลับตัวเป็นขาขึ้นหรือยังนะครับ ก็ ไว้เจอกันตอนสองทุ่มนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ